สบายดีพี่น้องเมื่อสกูสุคนมันนี่ก็โหสนางพันแสบคือเก่าเด้อพี่น้องมันนี่ก็พากันมาขุดจิหล่ออยู่ ทงหน้าแคมเพื่อนแหละพี่น้องเอ้ย มากับหลานแล้วก็ลูกมาน้องใหม่น้องมิวอาจันแล้วก็ไอวันน้องมิวลูก
ฮะ สบายดีจ้าพี่น้อง
ไอวันลูก
สบายดีจ้าพี่น้อง
วันใหม่
สบายดีจ้าพี่น้อง
อาจัน
สบายดีจ้าพี่น้อง
อาจารย์ก็ เพิ่นจับเสียมเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นก็ถึกเสียมมานะ
จับตีน
บาดตีนเพิ่น บ่คุดข้างหน้าเพิ่นเด้อลูกยานเพิ่นให้เด้อ
ข้างหน้าพระจันทร์ นี่เราได้
หาคุดตามทงหน้าพี่ลูก คุดข้างหน้าเพิ่นละเพิ่นให้ได้ แล้วก็หาไปหาหลอกแก้มม่วงๆแล้วนะ
เออ เราแก้บักก่อนเลย
ถือดีๆเด้อน้องมิวระวังเสียมทับตีนเด้อตีนกุดเด้อ
แม่ลืมซื้อขู่มาเก็บมะม่วง มาเสียม
ไป
อย่าเอาอีกไร ชอบกระโต้บนเก่าค่ะผู้ที่ขาดเลยได้แบบนี้ค่ะ อ้าวนี่ บ่แม่น
แดดกาสีบด
มาแม่มีงูไหม
เหมือนโรคโควิดนี่เด้เฮิงบ่ได้ชีวิตเนาะพี่น้อง
มาโลด
เงินคำก็บ่ได้หารถก็บ่ได้แล่น
ไปทางนาโคกค่ะนะแม่ คือสิลายนาโคกฮะ
เมื่อย
เห็นคุยบอกเลยล่ะ ขาดำเลยเนาะ แม่คุยจิล่ะ
คู่กระปูน่ะลูก
คุยชุ่มชีคือแกงเด้อ แวะแม่ แม่หูกระปูน้ำ
นี่จันนี่จัน ให้อาจารย์ลงให้อาจารย์ค่ะ แม่ละเลาะบางจะในแม่คุด ผู้เสือเคลียร์ในคุดเก่งๆนะพี่น้องเอ้ย ลูกป้า บ่แม่นบ่
นี่จันนี่ ตะกี้หูบักใหญ่เนาะ
มันใหม่เห็นใช่ไหมลูก
บ่เห็นหูซับ
ไม่เห็นหูซ้ำ
เมื่อกี้หูบักใหญ่ ข้างในงู
วันใหม่เพิ่นก็อยากคุดเป็นนี่แหละได้เพิ่น
แม่คือเรา นี่แม่คนจิหลอก
บ่อยู่คันหน้าเพิ่นบ่ให้คุดลูกคันหน้าเพิ่นขาดได้ นี่ลูกนี่ มาใหม่คุดมาใหม่
จอเลย มา
ครับ
ได้
ได้สองแล้ว
ได้เลยแม่
เดี๋ยวมัน ใช่ อันนี้นี่มันขึ้นแล้วนี่
ได้เลยแม่
ยังจุจี มันขนูนเลย เด้พี่น้องได้แล้วพี่น้องหนึ่งตัวหนึ่ง อัดปากของไว้เลย
แม่มันบ่เห็น เห็นอยู่บ่ฮูมันเลยค่ะ
เห็นอยู่แต่มันบ่เห็น
มักอยู่เลิกได้ควรจิหล่อนี่ก็ได้ เนาะแม่เนาะ
ลูกสาวเป็นมือกล้องให้ด้วยพี่น้อง
แม่มาหายเฮาเด้อ
ได้แล้วบ่เออจัน
ไม่ใช่บ้างตัวปิดมาได้นะ นี่ตัวปิดมานี่แหละนี่ มาตัวจับได้ตัวกระป๋อนลงนี่เด้อ
หน้าบ้าน
ในการถูท้องคุยโถ
แม่คุก
รูดไปคุณท้องคุยมาลูก
หัวจีร้อนนี่ก็มี
คุดกะคุดได้3คนผู้เด้อพี่น้อง
เห็นนู้แล้ว
เห็นกะคุดน้องมิว น่าเดี๋ยวจันในตัวหนึ่งแล้วบัดนี้
โอ้ยได้บักหลายเบิ่งมิวคอยคุกเบิ่ง
ได้เลยแม่
แม่นว่า
แม่ตัวใดมันก็บ่มี ตัวใดมันก็บ่ได้นะแม่ ฮะ เอา ห้ามาคุย
แม่เห็นแม่พูดเห็นหูเลยแม่ถ่ายพูดเด้อจับ
แล้วน้อย
อันนั้นก็คั่วเด้อพี่น้องอยู่ไกลๆโพด
ๆเยียบ
เออเบิ่งเบิ่ง
เขายังไม่ได้พูดกันนี่เลย
ตึ้มไปเอา พูดแล้วลูกพูดแล้วน้องวิว
ตัวนี้ นี่แม่ตัวใหญ่ ควาย
แม่ก็พาย่างเด้อจ้าพี่น้อง
ที่เราเริ่มบ่อยากไงไปไหน นี่ตัวกีฬา
อยู่คันหน้าเขาไปคุดลูก
ฮะ
ที่เราก็มันเบียดไง ป้อนมนุษย์ที่หรอ เฮเลมูนะแม่
นี่ลูกผู้ควายตัวนั้นลูกนี่ค่ะ นี่ไอ้วันนี่ตื้นๆหนึ่งไอ้วัน
เฮ้ยมันคือเลิศแท้แม่
มันคือเลิกบุลูก
ก็ฮู้ได้แม่ จะไปทุกทีจ้ะ มาคุณเขา อยาก จะสนุกหาจะจีหันหามาแม่
ออกแล้ว
ฮะ
ออกแล้วลูก
ฮะ
ออกแล้วจีหลอฮะ
ไปย่าง
ผมไม่ไอ้วันมันออกแล้วลูก ดินก็อ่อนๆนะ
ไปดิ้งอองคุกสบายสบาย จับดูแม่นี่ เจ็บตัวน้อยเอ้ยเอาปิ้ง ปิ้งอีกทีนึงดู ปิ้งก่อน หนึ่งสองสาม นี่เฮ้ยเจ็บตรงตัวนะกี่ล้อนี่ กี่ล้อเด้ ให้มันบิน ตัวน้อยนะ
ขุดกับบริไลายซ้ำพี่น้องเอ้ย ในจีรอ8-9 โต คันพ้นโตอีกจักหน้อยแล้วก็ น้ำท่วมแถวไหหน้านะเพิ่นก็จะ พ่นขึ้นมาน้ำท่วม งูท่วมห้างเพิ่นนี่เพิ่นปบน้ำแล้วพ่น ขึ้นมาใหม่แล้วก็ลงใหม่แล้วควายแห้งสิลาย
ที่หล่อมันหมักเย็นนะ
อ้ายบ้านเสียมนี่ ก็ขุดเป็นบ่
แม่ถ้าขุดกระปูเอา
กระปูในไสลูก
บ่ออกไม่น่าสะดอกเครือคือไปกินหลังหมวงเลย บัวไปแหละ
ไม่ใช่
นี่ ก็ไปเกลือปลาเขา
เกลือปลาในไซปลาบ่ได้มี
มีไดเกลือกระหันมา
เราบ่ได้ปล่อย มันนี่พากันขึ้นกันเด้อพี่น้อง ใส่จิหล่อมาเบิ่งดูใส่จิหล่อนี่ได้จากโตแล้ว
เตียงนี่ไหมเอ้ยเตียงตัวนี้
มันนี่ก็สิพากันขึ้นพี่น้องเอ้ยได้จิหล่อ15โต
นี่แม่ฮู้กระปู
หูกระปูคุดแล้วแหละลูก คันคุดได้มันเลิกได้ลูกเอ้ย พ่อแม่นะคุดกระปูฮะ
นี่ก็มีฮูกระปู ปูงู
คลิปนี้สนางก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสาวนางพาแซ่บเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ช่องการเดินทางเลยจ้า บาย
บ๊ายบายเลยแม่อาจารย์
บาย
บายไอ้วันบ๊ายบายไอ้วัน
บ๊ายบาย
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 บายกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามช่องสาวนางพาแซ่บขอบคุณหลายๆเด้อจ้า FC ทุกๆท่าน